ชาวบราซิลอึ้งความน่ารักของแฟนวอลเลย์บอลไทยทำเอาชาวบราซิลใจฟูไปตามๆกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ ถ้าพูดถึงประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ เรื่องหนึ่งที่ดังไปทั่วโลกเลยก็คือ เรื่องการต้อนรับที่แสนจะอบอุ่นใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าใครจะมาเยือนก็ต้องประทับใจกับรอยยิ้มและน้ำใจของคนไทยของเรา แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเรากำลังจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกด้วย บอกเลยว่าเรื่องการต้อนรับเนี่ยถูกพูดถึงเยอะมากๆเลยครับ และล่าสุดเลยทีมวอลเลย์บอลหญิงระดับโลกอย่างทีมชาติบราซิล ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว ซึ่งการต้อนรับที่พวกเขาได้รับ โดยเฉพาะซุปตาของทีมอย่างกาบีเนี่ยมันอบอุ่นและน่าประทับใจซะจนแฟนๆชาวบราซิลเองยังต้องออกมาคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่เลยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการสำคัญระดับโลก ซึ่งแน่นอนว่าพอเป็นเจ้าภาพแล้วเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ทำได้ดีมาตลอดก็คือการต้อนรับครับ มันเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างความประทับใจให้กับนักกีฬาและทีมงานจากทั่วโลกมานักต่อนักแล้วนะครับ และครั้งนี้ก็เช่นกันครับ เมื่อทัพนักตบลูกยางสาวทีมชาติบราซิล ได้เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ ภาพที่เกิดขึ้นที่สนามบินเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักน่าประทับใจมากๆครับ มีแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยจำนวนมากเลยนะครับ ไปต้อนรับกันอย่างอบอุ่นมากๆ โดยเฉพาะซุปตาของทีมอย่างกาบี้ที่ดูเหมือนจะเป็นขวัญใจของแฟนๆชาวไทยเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ เธอได้รับดอกไม้เยอะมากๆ จนแทบจะถือไม่ไหวเลยทีเดียว สีหน้าของเธอก็ดูมีความสุขและประทับใจมากๆเลยครับ ซึ่งภาพแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจจริงๆ มันแสดงให้เห็นถึงน้ำใจ แล้วก็ความรักในกีฬาวอลเลย์บอลของคนไทย ที่เราไม่ได้เชียร์แค่ทีมของตัวเอง แต่เรายังมอบความรักและกำลังใจให้นักกีฬาทีมอื่นๆ ที่เราชื่นชอบด้วย มันคือจิตวิญญาณของกีฬาที่แท้จริงเลยครับ และแน่นอนครับว่าพอภาพการต้อนรับที่แสนอบอุ่นนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวบราซิลที่ได้เห็นเนี่ยรู้สึกประทับใจและปลื้มใจแทนนักกีฬาของพวกเขากันเป็นอย่างมากเลยครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขาพูดถึงเรื่องนี้กันยังไงบ้าง ขั้นแรกนะครับ ก็มาแบบตัดพ้อเล็กๆ แต่ก็ชื่นชมนะครับเขาบอกไว้ว่า ในขณะที่ในต่างประเทศกาบีได้รับความเคารพและยกย่อง แต่ในบราซิล เธอต้องเจอกับพวกเฮเตอร์ที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญ กาบีเป็นที่รักและมีคุณค่าในสายตาชาวต่างชาติมากกว่าคนบราซิลด้วยกันเสียอีก น่าเศร้าจริงๆ มาดูคอมเมนต์ท่านนี้กันบ้างครับ บอกว่า เป็นการต้อนรับที่สวยงามอะไรอย่างนี้ ฉันเคยไปเชียงใหม่เมื่อปี 2017 คนไทยน่ารักและให้การต้อนรับดีมากจริงๆ ส่วนคนนี้นะครับมาสั้นๆ แต่ได้ใจความครับ เขาบอกไว้ว่า เป็นการต้อนรับที่สวยงาม เต็มไปด้วยดอกไม้และพลังดีๆ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เป็นผู้คนที่ร่าเริงและเป็นธรรมชาติอะไรขนาดนี้ คอมเมนต์นี้นะครับ ชื่นชมในน้ำใจของแฟนๆชาวไทยเลยครับ เขาบอกไว้ว่า น่าทึ่งมาก รู้วิธีต้อนรับผู้เล่นได้ดีขนาดนี้ แม้จะไม่ใช่ผู้เล่นจากทีมชาติของตัวเองก็ตาม มาดูความเห็นนี้กันบ้างครับ เขาบอกไว้ว่า สวยงามมาก ขอแสดงความยินดีกับคนไทย มันดูสวยงามและเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดีจริงๆ ท่านต่อมานะครับ ก็พูดถึงกาบี้ได้น่าสนใจมากครับ เขาบอกไว้ว่า เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติของกีฬาในบราซิลเลย คนบราซิลชอบทำอะไรแบบนี้แหละ กาบี้คือนักวอลเลย์บอลหญิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะ ไม่สิ เธอคือที่สุดแล้วต่างหาก ท่านนี้ก็พูดคล้ายๆกับท่านแรกนะครับ เขาบอกไว้ว่า กาบี้ที่แสนวิเศษของเราได้รับการยกย่องอย่างที่เธอสมควรจะได้รับ ในขณะที่ในบราซิลกลับมีคนใจแคบและขี้อิจฉาคอยแต่พูดถึงเธอในแง่ร้าย มาดูคำอวยพรจากแฟนวอลเลย์บอลท่านนี้ครับ เขาบอกไว้ว่า พวกคุณสมควรได้รับการต้อนรับแบบนี้ เหล่านักรบหญิง โดยเฉพาะกาบี้ที่ได้รับความรักเป็นพิเศษจากแฟนๆชาวไทย ขอให้พวกคุณประสบความสำเร็จ มีสมาธิ มีความมุ่งมั่น และเจอแต่สิ่งดีๆนะ อีกหนึ่งความเห็นที่ประทับใจครับ เขาบอกไว้ว่า เป็นการต้อนรับที่งดงามมาก ขอให้พระเจ้าอวยพรพวกเธออย่างมากมายนะสาวๆ ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เพราะแรงเชียร์จากพวกเราจะยิ่งใหญ่ตามไปด้วย ท่านต่อมานะครับก็บอกไว้ว่า มหัศจรรย์มากที่พวกเธอได้รับการต้อนรับด้วยความรักมากมายขนาดนี้ ขอให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเราโชคดีนะ ส่วนท่านนี้นะครับดูจะมีความสุขตามไปด้วย เขาบอกไว้ว่า สวยงามจัง ฉันชอบที่ได้เห็นความรักมากมายขนาดนี้ ขอให้พวกเธอได้รับมันมากยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนคอมเมนต์นี้นะครับ มาสั้นๆง่ายๆ แต่ชัดเจนครับ บอกไว้ว่า งดงามมาก พวกเธอสมควรได้รับมันจริงๆ ท่านนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันครับ เขาบอกไว้ว่า สุดยอดไปเลย มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่ได้เห็นความเคารพที่พวกเขามีต่อทีมชาติของเรา ความคิดเห็นของชาวบราซิลท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกไว้ว่า การต้อนรับแบบนี้คือพลังใจชั้นดีให้นักกีฬาเลย พวกเธอต้องเล่นด้วยหัวใจที่พองโตขึ้นแน่ๆ ที่รู้ว่าได้รับความรักมากมายขนาดนี้แม้จะอยู่ไกลบ้าน ขอบคุณนะประเทศไทย ส่วนท่านนี้นะครับก็มาแบบซึ้งๆเขาบอกไว้ว่าในฐานะคนบราซิลคนหนึ่งพอได้เห็นภาพแบบนี้แล้วหัวใจฉันฟูเลยถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะขอบคุณที่ช่วยดูแลสาวๆของเราพวกคุณสุดยอดมาก ท่านนี้นะครับมองว่านี่คือบทเรียนเลยเขาบอกไว้ว่าผมหวังว่าแฟนๆบางคนที่บราซิลจะได้ดูคลิปนี้นะนี่คือความรักและความเคารพที่บริสุทธิ์คนไทยกำลังสอนเราให้เห็นคุณค่าของไอดอลตัวเองขอบคุณนะประเทศไทย ส่วนท่านนี้นะครับชื่นชมในความทุ่มเทของแฟนๆชาวไทยครับเขาบอกไว้ว่าการไปเชียร์ในสนามก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่การสละเวลาไปรอที่สนามบินพร้อมดอกไม้กับป้ายเนี่ยมันคือความทุ่มเทอีกระดับความคลั่งไคล้ของแฟนๆชาวไทยนี่มันน่าทึ่งจริงๆมาดูมุมมองของคนนี้กันบ้างครับเขาพูดถึงกำลังใจของนักกีฬาเลยครับเขาบอกไว้ว่าการต้อนรับแบบนี้มันมีค่ามากกว่าการฝึกซ้อมก่อนแข่งขันซะอีกมันเติมพลังบวกให้กับนักกีฬาและย้ำเตือนว่าพวกเขากำลังเล่นเพื่ออะไรตอนนี้พวกเธอต้องรู้สึกมีกำลังใจมากแน่ๆ และคอมเมนต์ของชาวบราซิลท่านต่อมานะครับเขาบอกไว้ว่าดูคลิปนี้แล้วผมขนลุกเลยการได้เห็นรอยยิ้มของกาบี้และความรักทั้งหมดนั้นมันสวยงามมากจริงๆมันทำให้ผมภูมิใจที่ได้เป็นแฟนคลับของพวกเธอเป็นภาพที่งดงามมาก และความคิดเห็นของชาวบราซิลท่านสุดท้ายนะครับบอกไว้ว่าผมดูวอลเลย์บอลมาหลายปีและเดินทางไปดูหลายแมตช์ทั่วโลกบอกได้เลยว่าการต้อนรับจากแฟนชาวไทยมันคนละระดับจริงๆความรักในกีฬามันเป็นของจริงและเต็มไปด้วยความเคารพ เรียกได้ว่าชาวบราซิลส่วนใหญ่เนี่ยประทับใจกับการต้อนรับของแฟนๆชาวไทยเรามากๆเลยนะครับหลายคนถึงก็บอกว่ากาบี้ได้รับความรักจากคนไทยมากกว่าที่บ้านเกิดของเธอซะอีกซึ่งมันก็เป็นอีกเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่ซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของรอยยิ้มและการต้อนรับของคนไทยเราเนี่ยมันสร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติได้อยู่เสมอนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างและเชียร์ใครเป็นพิเศษคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องดูคอมเมนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องดูคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ